สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ ท่านอยากจะอวยพร อยากจะหนุนดวงชะตาของคุณในเรื่องใดอ่ะมาเช็คพลังงานกันนะคะ ก่อนรับคำทำนายนะคะ ฝากกดแชร์นะคะ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ เปิดใจรับฟังนะ นี่อาจจะเป็นคำอวยพรนะคะ เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ที่รอคุณอยู่ก็ได้นะคะ มาดูกันนะ โอเค โอ้โห ขนลุกมาก พลังงานความโชคดีใบแรกเลยค่ะ เห็นไหมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ องค์พ่อพิฆเนศขึ้นมา มีใครบูชาองค์พ่ออยู่ไหมคะคะ คุณเป็นลูกรักขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ พลังงานความโชคดีเข้ามาค่ะ โชคดีเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องความสัมพันธ์ โชคดีทุกเรื่องเลยเห็นไหมคะ ท่านอวยพรคุณแล้วนะคะ ไปรับคำทำนายได้เลยนะ พลังงานใบที่สอง หูดีมากค่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาดูแลคุ้มครองเหมือนอ่าเป็นลูกรักอย่างที่มี่บอกว่า คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักขององค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณมีคนคอยดูแลแบบใกล้ชิดนะคะ มีบริวารดีด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝันร้ายหรือเปล่านะคะ ฝันไม่ดีไหมนะคะ ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ อุทิศบุญนะคะ กรวดน้ำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ บางคนมีอาการแบบรู้สึกว่านอนไม่หลับนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าช่วงนี้นะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ รู้สึกแปลกๆนะ เพราะฉะนั้นพลังงานใบนี้เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าคุณควรจะ มาสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ส่งบุญให้เขาด้วย พลังงานของการปรับตัวเก่งและการฟื้นฟู นี่คือพลังงานความโชคดีของคุณนะคะ ที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรหลังจากนี้นะคะ พลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคนตัวเป็นๆหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าอย่างที่บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะคะ มีคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วพลังงานสองใบนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเข้ามาบอกเลยว่า คุณแก้ไขได้นะคะ คุณผ่านมันมาได้ตลอดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม คนที่มาเจอคลิปนี้นะนะคะ แมวเก้าชีวิต บางทีมันมีปัญหาเข้ามาแบบปริ่มๆแล้วอะแต่คุณผ่านไปได้มีใครเป็นไหมถ้ามีบอกอ่าพิมพ์บอกมี่ด้วยนะคะ หลังจากนี้เหมือนกันค่ะนะคะ พลังงานความโชคดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำให้คุณ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรเข้ามาในชีวิตมันเป็นบททดสอบนะคะ ให้รู้ไว้เลยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นบททดสอบว่าคุณจะผ่านไปได้ไหม แต่คุณผ่านได้เพราะคุณเก่งอยู่แล้ว คุณเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะนะคะ อะไรที่นะคะ การเงินซบเซา การงานยังไม่ปังยังไม่เฮงนะคะ หรือความสัมพันธ์นะคะระหองระแหง หลังจากนี้จะกลับมาดีค่ะ ความ ไพ่ฟื้นฟูเนี่ยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็จะดีขึ้นจะมีช่องทางการทำมาหากินมากขึ้นการงานของคุณก็จะโดดเด่นขึ้นและที่สำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะบางคนจะกลับมาเข้าใจนะคะจะกลับมาคุยกันจะมาปรับมาเขาเรียกอะไรปรับความ สัมพันธ์กันนะคะเนี่ยพลังงานทั้งห้าใบแค่ขึ้นพ่อพระพิฆเนศขึ้นมาคุณโชคดีทุกเรื่องแล้วค่ะนะคะบอกเลยว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะเป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรนะคะใครที่เจอคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นพลังงานของคุณคิดว่าเป็นพลังงานที่จะเข้ามาหาคุณแบบฉับพลันนะคะน้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไป